ใช่ค่ะ ก็ไปกินอาหารอินเดีย <laughs> ปกติเราไม่ค่อยได้ลงรูปเลยพี่พี่ก็น่าจะเห็นกันอยู่เนาะเราก็ไม่ค่อยได้ลงรูปอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็จะลงแต่แบบ story อะไรอย่างเงี้ยเราเองใช้เวลากับเขาค่อนข้างเยอะด้วยในช่วงที่แบบเราไม่ได้ถ่ายละครแล้วก็ไม่ได้มี
อืม
moment ที่แบบอ่ะมาถ่ายรูปกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนอกจากเออไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยไปด้วยกันก็จะถ่ายบันทึกไว้แต่ว่าไม่รู้สึกว่าอยากลงอ่ะเออเราก็ยังคงจะเก็บไว้แบบเออ
อืม อืม
moment ส่วนตัวมากกว่าไม่ได้แบบอยากลงอะไร
Do my thing. Listen up, you spin the right stuff. It's getting hot up in here.
อา
ความรัก
ความรักเหรอ
ความรัก
happy ค่ะ
คะเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆค่ะ
อย่างวันวาเลนไทน์ก็เพิ่งโพสต์รูปไปเนาะ
วาเลนไทน์
ใช่ค่ะก็ไปกินอาหารอินเดีย <laughs>
เห็นบอกว่ากลัวเขาน้อยใจใช่ไหมในแคปชั่น
ใช่เพราะว่าปกติเราไม่ค่อยได้ลงรูปเลยพี่พี่ก็น่าจะเห็นกันอยู่เนาะเราก็ไม่ค่อยได้ลงรูปอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็จะลงแต่แบบ
อืม
story อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
คือเขาเขามีบ่นๆไหมเออว่าเออเพราะเราไม่
แล้วเขาบ่น อ่า
ใจตก
ลงรูปหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็ไม่ได้บ่นขนาดนั้นเขาก็แค่จะแบบเหมือนพูดว่าพี่ลงรูปหนูเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าเริ่มรู้แล้วนี้
<laughs> บ่นปะ <laughs> บ่นแต่ก็ไม่ไม่ได้แบบน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยเขาน่าจะโตแล้วอะเขาดูไม่ได้ไม่ได้แบบงอนหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่
อืม
แล้วทำไมเก้าไม่ค่อยลงอ่ะไม่ค่อยโพสต์เพราะอะไร
เลยอะค่ะ ก็ไม่รู้จะแบบไม่รู้อ่ะเก้าเก้าคิดว่าเราเองใช้เวลากับเขาค่อนข้างเยอะด้วยในช่วงที่แบบเราไม่ได้ถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้มี moment ที่แบบอ่ะมาถ่ายรูปกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนอกจากเออไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยไปด้วยกันก็จะถ่ายบันทึกไว้แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่รู้สึกว่าอยากลงอ่ะเออเราก็ยังคงจะเก็บไว้แบบ
อืม อืม เป็นโมเมนต์ส่วนตัวเหรอ?
คนเดียวเออ moment ส่วนตัวมากกว่าไม่ได้แบบอยากลงอะไร
อืม
แต่หลังจากนี้ต้องลงเยอะขึ้นไหมคะเพราะเหมือนเขาแบบเออก็มีส่งสัญญาณมาหน่อยนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็แค่พูดแบบแค่ครั้งเดียวอะพี่ <laughs> มันก็หนูเลยรู้สึกว่าเขาแบบ
อา
request หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ไม่หนูมากเขาไม่ได้เป็นคนซีเรียสหรือไม่ได้เป็นคนคิดน้อยเล็กคิดน้อยอะค่ะ
อืม
อืมคือคิดว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะมีปัญหา
อืม
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่
หรือสักสี่ไหม
ไม่ถึงพี่
สาม
อืม
ไม่ถึงสามด้วยสองอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ
มั้งคะ
แต่จำวันครบรอบกันไม่ได้หรอ
มี
ไม่ค่ะหนูไม่มีวันครบรอบกันนะคะ
อื
หรอ
จริงค่ะไม่มีวันครบรอบไม่เคยแบบมีวันครบรอบแล้วก็ไม่ได้แบบมี
ม
status ว่าเอ้ยวันนี้เป็นแฟนกันหรือไม่มี
อา
ไม่มี
อะไรอ่ะ
มีทะเลาะมีอะไร
ไม่รู้แปลกว่าก็งง
อาแปลก
เออ
เหมือนกัน
เออเป็นแฟน
แปลก
เออ ๆ ๆ
<laughs> เราก็จะแบบอ่ะ moment ผู้หญิงก็จะแบบเอ๊ะเธอเราเป็นแฟนกันหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็แบบเราก็ปล่อยให้มันผ่านไปอ่ะเออ
อืม อืม
แบบหลายคนเขาแบบรอเซอร์ไพรส์นะแบบเวลามันครบรอบแบบจะรอเซอร์ไพรส์จากแฟนอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่มี
ก็ไม่ไม่รู้สึกอะไร
moment
ไม่ค่อยอ่ะหนูคือหนูเราเราใช้ชีวิตกันมาแล้วเรารู้สึกว่าเราแบบไม่ได้อยากได้อะไรเพิ่มแล้วไงพี่แล้วก็คือสิ่งที่เราให้กันเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เติมเต็มกันอยู่ทุกวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้สึกว่าจะต้องมีดอกไม้จะต้องมี
อืม
moment แบบพิเศษหรือโรแมนติกให้กันเลยขนาดนั้นนะคะ
แพลนเรื่องอนาคตกันบ้างไหม เก้า เว เวลาคุยกันเนี่ย
ก็มีมีคุยคุยกันบ้างค่ะว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าแบบมีบ้านเราจะแบบอยู่ตรงไหนกันอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อาๆอาเรื่องวางแผนอนาคตร่วมกันแล้ว
ก็ก็มีคุยกันบ้างค่ะอืม
อืม
แต่บ้านเราก็เพิ่งทำไปนะ
แต่ก็ซื้อบ้าน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เออเพิ่งทำบ้านไป
ใช่ค่ะเพิ่งทำบ้านไปก็เลยแบบอ่าถ้าจะทำบ้านใหม่ก็คิดเองแล้วกัน <laughs> เหนื่อยเหนื่อยทำคนเดียวแล้วมันเหนื่อย
<laughs> อืม
แต่บ้านหลังนี้มันใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะเสร็จอะครับ
สองปีอะพี่เออไม่รวมออกแบบใช่ค่ะ
อืม อา
ก็ประมาณสองปี
เออ หมดไปเยอะไหมฮะ
หมดไปเยอะ
ก็เยอะอยู่
เออ <chuckles> เป็นหลักสิบไหมเก้า
<laughs> เยอะอยู่
สิบเท่าไร
เกิน <laughs> เกินคือหมายถึงว่ารวมตัวบ้านแล้วเหรอหรือรวมอะไร
เกิน เกิน สิบ อีก โอ้ อะฮะ
รวมทุก
รวมแล้ว
รวม รวมรวมทุก
อย่าง
รวมทั้งหมดเกินนี่
อย่างอะ เออ
แรกเราตั้งไว้เท่าไหร่เก้า ตอนแรกๆเลย
เกินงบเราไหม
คือเราก็คิดว่าไม่เกินสามอ่ะ
อา
เออแต่ว่าไปไปมามามันก็เราก็แต่งไปเรื่อยๆอะเนาะเออเราก็ไม่รู้จะเอาเงินไปซื้ออะไร
อา เงิน เงินเก็บหมดเลยไหมครับ?
<laughs> ก็เก็บหมด
อันนี้ถือว่าเป็นหลังแรกที่แบบ
<laughs> อือฮึ
มันก็เป็นความภูมิใจ
น้ำพักน้ำแรง
เออ
จากน้ำพักน้ำแรงเราเนาะ
ใช่ใช่ค่ะจริงๆหนูก็ ก็นอกจากแบบดูแลที่บ้านแบบเอ่ออยู่กับครอบครัวแล้วก็เนี่ยค่ะก็น่าจะมีแค่บ้านอะไรอย่างเงี้ยที่ดูแลอยู่อืม
อืม
อืมแต่เรือนหอไม่ใช่หลังนี้แน่นอน
ไม่ไม่ใช่ค่ะพี่อยู่ไม่ได้แน่นอนแคบ
<chuckles> โอ้โฮ สามสิบ ล้านแคบ <chuckles> เก้า
<laughs> มันอยู่ใกล้เมืองไงมันเลยแบบราคาสูงอืม
อา อ๋อ อื ม
อืม